ในยุคปัจจุบันที่คนส่วนใหญ่นิยมหาความสุขจากการได้เสพได้ครอบครอง มุ่งหาความสุขจากการใช้สอย โดยใช้วัตถุเป็นสื่อกลางในการนำความสุขมาให้ และเห็นว่าการมีอย่างนั้นจะมีความสุข ไม่เว้นแม้แต่วงการสงฆ์เอง ปัจจุบันมีข่าวความประพฤติที่เสื่อมเสียของพระสงฆ์บ่อยมาก แต่ละกรณีล้วนทำให้วงการสงฆ์ได้รับผลกระทบไม่น้อย เช่น การเรี่ยไรเงินจำนวนมากจากประชาชน โดยใช้วิธีทางธุรกิจ เพื่อนำมาสร้างเจดีย์หรือสร้างวัตถุอื่นๆ ทำให้คนส่วนหนึ่งเริ่มมองพระสงฆ์ว่าเป็นนักธุรกิจที่เข้ามาบวชในศาสนาเพื่อหวังผลประโยชน์ในการเลี้ยงชีพ ทำให้ประชาชนเริ่มเสื่อมศรัทธามากขึ้นเรื่อยๆ การรับกิจนิมนต์เพื่อเทศนาและการปรากฏตัวของพระชื่อดังหลายรูป ก็เป็นอีกกระแสหนึ่งจนกลายเป็นค่านิยมที่ผสมกันทั้งโยมและพระ ข้อมูลบางแห่งระบุว่าพระบางรูปมีค่ากิจนิมนต์ในการบรรยายธรรมหรือกัณฑ์เทศน์ในแต่ละครั้ง ประมาณกว่า 20,000 ถึง 30,000 บาท ต่อ 1-2 ชั่วโมง ยิ่งเป็นพระเกจิ หรือพระที่มีสมณศักดิ์ที่สูงเท่าไหร่ ปัจจัยในการบริจาคก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีผลการวิจัยที่ได้สำรวจจากกลุ่มประชากรตัวอย่างเมื่อปี 2548 โดยระบุว่า พฤติกรรมการทำบุญของคนไทย เฉลี่ยคนละ 804 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งถ้าคูณด้วยจำนวนประชากร 64 ล้านคน ก็จะเป็นเงินกว่า 5,000 ล้านบาท ที่ถือเป็นตัวเลขที่สูงมาก
บุญเนี่ยเกิดจาก การ ทำทานทำบุญแต่ที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติ การทำจิตให้ผ่องใส เอาหัวใจของพุทธศาสนาการไม่ทำบาป การทำจิตให้ผ่องใส แล้วก็การทำความดีให้ถึงพร้อมถูกไหม ไม่มีว่าทำบุญ มากๆจะได้บุญมากไม่ได้สอนอย่างนั้น จริงเหรอคนมีเงินมาก จะมีบุญมาก ถ้าเงินนั้นไม่บริสุทธิ์ท่านถึงบอกว่าการทำทานที่ถูกต้องเนี่ย หนึ่งสิ่งที่ทำทานต้องบริสุทธิ์ สองจิตใจคนให้ต้องบริสุทธิ์ สามผู้รับต้องบริสุทธิ์ ถามว่าสามสิ่งนี้บริสุทธิ์จริงไหม ถ้าเงินที่ได้มาได้มาจากการโกงเขา ได้มาจากการโดยไม่ชอบได้มาจากการคอร์รัปชันได้มาจากการเอามาโดยไม่ถูกต้อง มันจะได้บุญจริงเหรอ เราไม่สอนความถูกต้องไม่พอ ตอนนี้เราไปสอนสิ่งที่มัน ไม่ถูกต้อง เราไปสอนให้คนนี่โลภมากขึ้นอยากได้ทางลัดนะ อยากได้บุญ อยากได้บุญก็เอาเงินไปซื้อเอาสิ
ถ้ามองโดยหลักการทางพระพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้ว พระสงฆ์มีหน้าที่ในการสืบต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ยึดทางสายกลาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด จะมีก็แค่อัฐบริขารหรือสิ่งจำเป็นสำหรับพระภิกษุในการดำรงเพศบรรพชิต
Well, I was looking for peace in my heart and my mind, and I was hoping I'd be able to help find it here. Well, I've known about the Buddha for 30 years or more. And always knew about it as a philosophical path, and a way of life, and I was just wanted to learn more about it as a daily practice. There's a couple different ways of approaching it. It's like the monks at this Wat are highly into the 227 precepts, one of which is they can't handle money. They can't spend money, they can't own money, they can't even touch it. Other traditions, it's not as important to them. Personally, I don't know if, for me, I think it matters the attachment. If you have a possession, but you're not attached to it, it's not a problem. If you're attached to your possessions, then it can be a problem.
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคบุญราคาแพง ที่ใครหลายคน มองว่าเป็นวิถีพุทธที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว ใครบ้างจะเข้าช่วยแก้ไข หรือในอนาคตอันไม่ไกล เราจะปล่อยให้วัดกลายเป็นแค่สุสานของคนแก่